Bismillahirrahmanirrahim. Dan syarat yang keenamnya, ini syarat ที่ 6 จากการจะซอฮ์ในการจุมอัต ในการจุมอัต Ya dia bahwa terdulu akan sembahyang Jumat itu wajib lah ให้ตกก่อนจากมายังจุมอัตน่ะ Dua khutbah, song khutbah. หมายถึงว่าอ่านสองขุตบะห์ก่อนตัวมายังจุมอัตน่ะไม่ใช่อ่านมายังก่อนตัวอ่านขุตบะห์ ถ้าว่ามายังก่อนแหละการที่ขุตบะห์ทีหลังอันนั้นมายังไรอ่ะ เนาะแต่จุมอัตต้องอ่านขุตบะห์ก่อน เนาะ Syarat isoh Jumat นั่นคือจะต้องอ่านสองขุตบะห์ก่อนทำจุมอัต ก่อนมายัง Kemudian daripada gelincir matahari ให้อ่านหลังจากที่วันเอียงแล้ว ไม่ใช่วันมันทันเอียงที่ หลังจากวันเอียงหลังจากวันคลอยแล้วมันถึงข่าววักตุคลอยแล้ววักตุโดนแหละ ฮะตอนนั้นเราจีอ่าน Maka jika didulukan sembahyang jing datang orang tam mayang kon daripada dua khutbahnya จากสองขุตบะห์มาที่เรามายังก่อนตอนอ่านขุตบะห์ Tiada sah Jumat, mai sah Jumat นะ ใช้การไม่ได้ Kan bermula rukun khutbah itu kan yang lain rukun ของ khutbah ni lima perkara 5 ประการ rukun mana? No. Yang pertamanya tena membaca alhamdulillah คือให้ว่ากล่าว alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan kepala boleh ayat no. Yakni memuji Allah คือการยกย่องสรรเสริญอัลลอฮ์เริ่มแรก ให้เราว่ากล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ก่อน Dan rukun yang kedua yang lain rukun ที่สองมัน selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. เราต้องกล่าวศอลาวาตให้กับนบี อัลลอฮุมศ็อลลิอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัด วะอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดเนาะ อันนั้นrukunที่สอง คือจะต้องให้มีอัลฮัมดุลิลลาห์เลยให้ต้องมีการกล่าวศอลาวาต ให้กับนบี Dan rukun yang ketiga rukunที่สาม wasiat dengan takwa Allah คือที่สามคือเราจะต้องวasiatคือตักเตือน ด้วยให้ในการให้เรานั้นยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตักวาอัลลอฮ์มันตักวาอัลลอฮ์ ให้ยำเกรงอัลลอฮ์ คือวasiatสั่งเสียให้ ในการเกรงกลัวกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะต้องลงโทษบนคนที่ว่าไม่ยังไม่ได้นะเราต้องนั่นก็วasiatสั่ง Dan mamadolah upamo atiullah จึงเล่นพ่อเพียงด้วยคำว่า atiullah Atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum ว่าไป Atiullah ได้เลยแค่นั้น จงเกรงกลัวเลยมึงอาการอัลลอฮ์ต้องตออัตเลยมึงอาการอัลลอฮ์ อาตีอู ตออัตเลยมึงอาการอัลลอฮ์ ได้เลยป่ะอายัด มันนั่น นี่วาซียัตเลยนี่ ได้เราก็อธิบายไปเลย ในก็ตว่าเนาะให้เกรงกลัวอัลลอฮ์ด้วยกันอยู่ว่า ให้ทำในสิ่งอัลลอฮ์ใจละในสิ่งอัลลอฮ์ห้ามก็ว่าไปตามเรื่องมัน เนาะ นั่นวาซียัตเรียกว่าสั่ง สั่งเสีย Maka disyaratkan bahawa ada datang tiga rukun ini. ว่าจริงและsyarat ว่าจะต้องให้นำมาสามรุกุนนี้เด็กเดียวนี่ อัลฮัมดุลิลลาห์ และก็ศอลาวาตนบีและก็ วะซียัตนี่ สั่งเสียเนี่ย Di dalam tiap-tiap daripada dua khutbah ในทุกๆสอง khutbah ตั้ง khutbah ที่หนึ่งและ khutbah ที่สอง ให้มีการสั่งเสีย เนาะ คืนแรกๆก็ต้องสองแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์อะไรก็ลา เนาะ แล้วก็ศอลาวาตนบีแล้วก็วะซียัต เนาะ สุนัต bahwa ditertibkan segala rukun yang tiga ini และก็สุนัตเราให้เรานั้นตัดเรียบเรียง ในสามรุกุนนี้นี่ หมายถึงว่า ให้เรากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเราศอลาวาตนบีและหลังจากนั้นเราวะซียัต ให้เรียบเรียงทัดกันมาอย่าเอาวะซียัตก่อนศอลาวาตไหวหลัง หรือว่าเอาอัลฮัมดุลิลละห์ไหวหลังอันนี้ไม่ได้ คือฉะนั้นให้เราเรียก เนาะ Dan rukun yang kemudiannya และ rukun ที่หลังนั่น เนาะ Rukun ที่หลังนี่ Bahawa didatangkan ให้นำมา ให้มากล่าว pada awalnya awal khutbah dengan alhamdulillah โดยการ alhamdulillah Kemudian maka selawat หลังจากนั้นให้เราselawat kemudian maka wasiat หลังจาก selawat แล้วให้เราwasiat ให้เราสั่งเสีย สั่ง Kemudian หลังจากนั้น maka membaca ayat หลังจากนั้นให้เราอ่านayat ayat รันจักหนึ่งayat อันนี้รุกุนนั่นอ่านอายัดกุรอานนี่ดิ รุกุนมันยังเหมือนกัน Kemudian หลังจากนั้น หลังจากเราอ่านอายัดนั้นแล้ว เรา อายัดหนึ่ง แล้วก็พาว่าไม้ แล้วก็หลังจากนั้น mako doa หลังจากนั้น ขอ doa. ขอ doa ให้ครับ ขอ doa นั้นก็เรียกว่า rukun เหมือนกัน Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Wa qadil hajat อะไรแบบนั้นเขาเรียกว่า doa ขอให้ ขอ doa ให้คนมุมิน อันนั้นหลังเพื่อน Mako diwajib akan tertib จึงเรียกวาญิบ จะต้องให้เรียบเรียง หมายถึงว่า doa ให้หลังสุดท้าย ให้เรียบเรียงมา Mako diwajib จึงขึ้นมันให้วาญิบเลย Akan tertib ในการเรียบเรียงนี้นี่ oleh Syekh Rafi'i. Syekh Rafi'i ว่าจะต้องเรียบเรียง หลังจากอัลฮัมดุลิลลาห์ salawat แล้วก็วasiat แล้วก็ได้อ่านอายัดหนึ่งจากกุรอาน แล้วก็ doa ให้เรียบเรียงมาเลย ตาม Syekh Rafi'i dan Syekh Mawardi แล้วก็ Syekh Mawardi. Dan rukun yang keempat, rukun tersem adalah membaca satu ayat, memberi faham. จะต้องอ่านหนึ่งอายัดจากกุรอาน และพร้อมด้วยให้มีความเข้าใจ พาอายัดหนึ่งจากกุรอานเลยให้เข้าใจกัน Samo ado ia wa'ad. ไม่ว่าจะยังแหละ อายัดหนึ่งจากอายัดเป็นวะ อายัดวะอาด Ayat wa'ad ก็คือสัญญาการให้บุญ อัลลอฮฺตะอาลาจะให้บุญนะ วะอาด Ayat ที่พามาไม่ว่าจะเป็นอายัดนั้น เกี่ยวกับเรื่องอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ตอบแทนความดีให้ เนาะ Atau wa'id หรือว่าในอายัดหนึ่งที่มันพามานั้นเป็นอายัดสัญญาในการลงโทษของอัลลอฮ์ ก็แล้วแต่ได้ นะ วะอาด วะอาดนั้นสัญญาให้บุญ วะอีดนั้นสัญญาให้โทษ เนาะ Atau hukum หรือว่า hukum เนาะ Hukum ต่างๆ ของอิสลามเราเนี่ย บอกความจริงให้กับบรรดาอะลียุมัดได้ฟัง ได้รู้เลย Atau kisah หรือว่าประวัติ ยกตัวอย่าง สักหนึ่งกิสซอจากหนึ่งอายัด จากหนึ่งประวัติ ตัวอย่างยาว เนาะ แล อย่าอ่านยาว khutbah ni. ถ้าอ่านยาวหลับ พอหลับเสร็จไม่รู้เรื่อง แสดงมาไม่ได้ไม่รู้เรื่องจริง หลับไม่ได้การนะ จะบอกคนนั้นเอามาคิดไม่ได้นั่น ถ้าคนกับเรียนจังมันเสร็จ ไม่ได้การ khutbah นั้นนะ พอจะต้องให้คนฟังอะไรได้รีบ หรือว่าพาก มานั่งพากแล้วไม่ฟัง คนพากนั้นมันก็ไม่คิดนะ เนาะ แต่ถ้าคนเรียนจังมันนั่น khutbah นั้นไม่ได้การ เนาะ <laughs> ระวังคนที่ดีนะ ถึงไม่ฟังลาว พาก หรือว่าหลังหลับ อันนั้นไม่ได้นั่น มันอาจจะต้องให้ได้ฟัง 40 คน khutbah นั้น สมบูรณ์แบบ เนาะ Maka tiada memada yo khutbah. มันไม่พอเพียงในการอ่าน khutbah dia ni membaca setengah ayat, อ่านครึ่งหนึ่งของอายัด Ayat yang ยาวเลย แต่มันอ่านเอาครึ่งหนึ่งดอก อ่านเอาทีหนึ่ง อ่านครึ่งไม่ได้ Dan jika panjang sekali ถึงแม้ว่ายาวสักทีหนึ่ง ayat นั้นก็ตาม แต่มันอ่าน ayat ยาว แต่มันไปอ่านไปครึ่งหนึ่งดอก ห้ามไม่ได้ ต้องอ่านให้สุดอายัด วรรคหนึ่งนะ เราต้องเอาสุดวรรคนะ ไปอ่านที่ครึ่งวรรคหรอก ห้ามไม่ได้ อย่าเห็นว่าอ่านยาว แต่ว่าเพราะอายัดมันยาว อ่านไปครึ่งหนึ่งห้ามไม่ได้ แต่ถ้าว่าอายัดสั้นล่ะ เราอ่านให้สุดอายัดได้ สั้นก็ได้ แต่เพราะมีได้ความหมาย ให้ดูกว้าง เนาะ Dan tiada memada satu ayat มันไม่พอเพียงในหนึ่งอายัด ไม่ได้การ Ayat หนึ่งมันพานั้น yang tiada memberi faham ซึ่งที่ไม่ได้ให้ความเข้าใจ พาอายัดหนึ่งเบอร์กัน แต่ว่าไม่รู้ความ เอาความเข้าใจไม่ได้ ห้ามไม่ได้การเบอร์กัน Sabri summa nazar. พาเท่านั้น summa nazar. Kemudian, nah, nazar yang suruh mana melihat, tengok. Ha, หลังจากนั้นมึงจงแลเลย แลเลยรู้กว้างไหม ไม่รู้กว้าง ก็ไม่รู้กว้าง ไม่ได้การ พาเท่านั้น ต้องต่อไปสุดเลย ต้องต่อให้สุด ถ้า summa nazar แต่แค่นั้น พาอายัดแค่นั้น ไม่ได้การ เพราะไม่รู้กว้าง เนาะ Kerana tiada memberi faham เพราะว่ามันไม่ได้ให้ความเข้าใจ แต่เขาว่า summa nazar dia ni. เนาะ มันไม่ได้ความเข้าใจ Dan memadai membaca ayat itu kerana มันพอเพียงในการอ่านอายะนั้น di dalam salah satu ในสักสิ่งหนึ่ง daripada dua khutbah จากสอง khutbah อันนี้ตรงนี้ก็ได้ในระหว่างสอง khutbah นะใน khutbah ที่หนึ่งก็ได้อายะนั้นด้วยใน khutbah ที่สองก็ได้ Tetapi dibaca ayat แต่ว่าแต่จริงนะให้อ่านอายัดอย่างนี้ kemudian daripada selesai khutbah yang pertama หลังจากเราอ่าน khutbah ที่หนึ่งเสร็จแล้ว นั่นที่ดีมัน เอาล่ามันว่า หลังจาก khutbah ที่หนึ่ง itu aula อันนั้นเรือดีมัน เอาล่าจะว่า Seperti yang tersebut di dalam Majmu' semua yang ada มีกล่าวไว้ในกิตาบ Majmu' Dan sunat dibaca surah Qaf และก็สุนัตให้อ่านsurah Qaf เราปันเบอร์surah Qaf มันเนาะ พอได้เลยเอาไว้เล่ๆเดี๋ยวลืมเนี่ยเนาะ สุนัตอ่านsurah Qaf ในกิตาบนั้น ที่อายัดหนึ่งจากกุรอานนั้นเคยอ่านsurah Qaf เนาะ Kemudian daripada selesai khutbah yang pertama หลังจากเราอ่านสำเร็จจาก khutbah ที่หนึ่ง ให้อ่านsurah Qaf Ganti daripada ayat itu แทนจากอายัด ในsurah Qaf Dan tersebut di dalam Raudhah, di dalam Raud และได้มีกล่าวไว้ในกิตาบ Raud Dan Syarul Raud และก็ในชะรอของ กิตาบ Raud Raud ในกิตาบ Raud คือ di dalam Raud นั่นคือมัตันมัน เนาะ ซึ่งชะรอมันคือ ชะรอมันเรียกว่า เบกา อะไรเดี๋ยวอ่านอยู่นั่น สุลัมมุบตะดีนะแม่ สุลัมมุบตะดีนะสุลัมละเอียดนั่นนะก็เรียกชะรอมันมัตันมัน ถึงใน นี่ ในชะรออาเลมนี้นี่ก็เรียกว่าชะรอมัน มีอะไรอ่านคำอะไรล่ะคำการนั้น คำพูดนั้น เล่มนี้นั้นชะรอมัน เล่มนู้นไม่เย็ดตามมุสลีนั่นดอกใช่มาตันมันเนาะ คางมันนั้น คางมันคือมาตัน ในน่ะคือชะรอมัน เนาะ มันว่าในกิตาบรู้เดี๋ยวนี้ตั้งมัดอัลละแต่เขียนมัน สุนัต dibaco surah Qaf. Sunat ให้อ่าน surah Qaf เนาะ Pado khutbah yang pertama ใน khutbah ที่ 1 Surah Qaf Kerana mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, เพราะตามกันนบี sallallahu alaihi wasallam นบีเราอ่าน surah Qaf ใน khutbah ที่ 1 เนาะ Dan rukun yang kelima, wallahu a'lam. Kayu rukunเลยก็ต้องบอกมา Syai'ulillahi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم زدنا علما نافعا، اللهم اجعلنا من العلماء والصالحين. وصلى الله على سيدنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.